สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะกับวิชาสุขศึกษาค่ะ มาดูกันซิว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเอ่ย ไปดูกันมา หน่วยการเรียนรู้ที่2การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นค่ะ ในหน่วยนี้นะคะก็จะรวมไปถึง ชีวิตและครอบครัวนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการสร้างสัมพันธภาพนะ มานี่คือตัวชี้วัดที่เด็กๆจะต้องเรียนค่ะ ไปต่อ ผังสาระการเรียนรู้นะคะ ความสำคัญ ปัจจัย เด็กๆนี่นะคะ ความสำคัญ ของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพและปัจจัย เราจะเรียนเรื่องนี้ก่อนนะคะ เรื่องความสำคัญของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพค่ะ เราจะรักษาหรือสร้างสัมพันธภาพกับใครบ้าง เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราควรสร้างกับใครบ้าง หนึ่ง คนใกล้ตัวที่สุดของเราก็คือครอบครัว สอง เพื่อน ใช่ สองอย่างนี้จะอยู่คู่กับตัวเราไปนะคะ ตลอดชีวิตเลย เพื่อนไม่ว่าจะเป็นวัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน หรือจนถึงวัยผู้ใหญ่ นะคะ ก็คือเพื่อนกันนั่นเองนะคะ ไปดูต่อ หัวข้อที่1ก็คือความสำคัญของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพ ไป มนุษย์ ต้องดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น เห็นไหมคะ ทำไมเราต้องสร้างสัมพันธภาพ ก็เพราะว่าเราอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นไงคะ เริ่มตั้งแต่ที่บ้านของตนเองก็คือครอบครัว ใช่ ที่โรงเรียน ก็คือเพื่อน ต่อไปเป็นที่ทำงานเมื่อเราโตเข้าสู่วัยทำงานนะคะ โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมต้นมัธยมปลาย เราต้องมีเพื่อนทั้งนั้น จนกระทั่งถึงวัยทำงาน แบบคุณน้ำแบบคุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาก็จะเข้าสู่วัยทำงาน เขาก็ต้องมีเพื่อน เพราะนั้นเขาต้องสร้างสัมพันธภาพกับคนที่อยู่ร่วมสังคมเดียวกับเรานะคะ ต้องอยู่ร่วมกันไป ดังนั้นทุกคนจึงต้องควรมีน้ำใจไมตรี เอื้อเฟื้อเอื้ออาทรต่อกัน การสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมไทยเนี่ย ได้อย่างมีความสุข นะคะ เพราะนั้นการสร้างเริ่มเห็นความสำคัญของการสร้างสัมพันธภาพหรือยัง ไปต่อค่ะ ไปดูกันต่อ 1.1 การสร้างสัมพันธภาพและรักษาสมาชิก ในครอบครัว ในสมาชิกในครอบครัวเนี่ยทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่ามีพ่อแม่และก็ลูก เป็นลักษณะ ครอบครัวนะคะ ลักษณะของครอบครัวที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ป.1 จนถึงป.5 เลย ครอบครัวแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ประเภทที่1ก็คือครอบครัว เดี่ยว ครอบครัวเดี่ยวก็คือหมายถึงครอบครัวเล็กนั่นเองนะคะ ที่จะมี สมาชิกในครอบครัวแค่คุณพ่อคุณแม่ และก็ลูกเท่านั้นนะคะ จะเรียก ประเภทนี้ว่าครอบครัวเดี่ยวหรือครอบครัวเล็กนะคะ ต่อไปประเภทที่2ก็คือ ครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวขยายนะคะ ต่อไปประเภทที่3ที่เราเรียนมาแล้วเราพอรู้ ตอนนี้น้องป.3 เรียนอยู่เนาะประมาณ4ประเภทนะคะ ประเภทอะไรคะ พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็คือมีคุณพ่อเลี้ยงคนเดียว คุณแม่เสียชีวิตหรือหย่าร้างกันไปอะไรลักษณะนี้ หรือมีคุณแม่เลี้ยงอย่างเดียวนะคะ ต่อไปประเภทที่4ก็คือ ข้ามรุ่น ครอบครัวข้ามรุ่น คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่และเสียชีวิตหมด ก็เลยต้องอยู่กับคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้า นะคะ คุณปู่คุณย่าอะไรลักษณะนี้ที่เป็นผู้ปกครองแทนเราเป็นผู้ปกครองเราแทนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ครอบครัวนี้ลักษณะนี้เรียกว่าครอบครัวข้ามรุ่นนะคะ เด็กๆอยู่ประเภทไหนเอ่ย อยู่ในครอบครัวประเภทไหนเอ่ย โอเค ไปต่อเราจะสร้างสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวทำอย่างไร 1เราต้องมีความห่วงใย ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัว เด็กๆเป็นไหมคะ ทำหรือยังเอ่ย ช่วยเหลือ งานของสมาชิกในครอบครัว มีใครบ้างที่เราช่วยเหลือ บางคนอยู่กับคุณตาคุณยายเป็นครอบครัวข้ามรุ่น เราควรช่วยเหลือคุณตาคุณยายอย่างไร หนูช่วยตำหมากไม่ใช่ ช่วยเขาให้เขารู้สึกว่าเลี้ยงดูเราแล้วไม่เป็นภาระอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระของเขานะ ดูแลเมื่อยามแก่เฒ่ามีความห่วงใยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ต่อไปข้อที่2ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมหรือพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวเป็นประจำ แต่เด็กสมัยนี้ ในเวลาว่างเราทำอะไรคะ หยิบโทรศัพท์บ้างละ เล่นเกมบ้างละ ดู YouTube บ้างละ คุยกับคุณพ่อคุณแม่แทบจะ ไม่ได้คุยเลยหรือว่าน้อยมากนะคะ เพราะนั้น การคุยกันในเวลาว่างหรือทำกิจกรรมร่วมกัน วันเสาร์อาทิตย์คุณพ่อพาไปเดินห้างไปจ่ายตลาดอะไรลักษณะนี้แต่เด็กๆไม่ค่อยไปด้วยเพราะอะไรห่วงเล่นเกม ห่วงเล่นโทรศัพท์ เพราะนั้นการทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวนะคะเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ถ้าการ ห่างเหิน ห่างเหินไปครอบครัวก็จะไม่อบอุ่นนะคะไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว ช่วยคุณพ่อล้างรถช่วยคุณแม่ล้างจานหรือกรอกน้ำอะไรลักษณะนี้นะคะคือการใช้เวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกัน โอเคนะคะต่อไปข้อที่3ช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่จะทำได้และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เห็นไหมคะที่คุณน้ำบอกไปเมื่อสักครู่นี้ เนอะ ช่วยแบ่งเบาภาระงานหรือแบ่งเบาหน้าที่ของตนเองเช่น ในวัยของเราเป็นวัยเรียนนะคะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็คือการตั้งใจเรียนไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง ที่เป็นคุณลุงคุณป้าอะไรอย่างนี้ปวดหัว ก็คือการส่งงานยิ่งในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่เหมือน ไม่เป็นปกตินะคะเพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์เป็นสิ่งสำคัญ แต่ความรับผิดชอบต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด นะคะรับผิดชอบตนเองช่วยแบ่งเบาหน้าที่หรือแบ่งเบาภาระต่างๆ ภายในครอบครัวช่วยเหลืองานเท่าที่เราจะทำได้ เรา ไฟบนฝ้าเสีย เราไปทำได้ไหมคะ มันเกินกำลังของเราเพราะฉะนั้นทำกิจกรรมหรือช่วยเหลือกิจกรรมอะไรต่างๆภายในครอบครัวให้ดูที่กำลังของตนเองว่า นี่คือความสามารถของเราทำได้เพียงเท่านี้ นะคะ ต่อไปดูข้อที่4พูดจาไพเราะอ่อนหวานมีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยกับทุกคน นะไม่จำเป็นเนาะว่าต้องแค่เป็นคนในบ้านนะ คนนอกบ้านได้ไหมคะก็คือเพื่อนบ้านนั่นเอง หรือคนที่พบเจอนะคะ ควรมี กิริยาก่อนที่จะเห็นได้ชัดเจนนะคะเคยได้ยินสำนวนนี้ไหมคะสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลเห็นไหมคะว่า เป็นคำที่สั่งสอนเราได้อย่างดีเลยนะเวลาเจอผู้ใหญ่ไม่ต้องรอให้คุณพ่อคุณแม่บอกไหว้สิลูกอะไรอย่างนี้ไม่ต้องรอเราทำ ไหว้ได้เองโดยอัตโนมัตินะคะแล้วเขาผู้ใหญ่ท่านนั้นก็จะมองว่าเราเป็นเด็กที่น่ารักคุณพ่อคุณแม่สั่งสอนมาดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นการพูดจาไพเราะหรือการทำตัวที่มีกริยาสุภาพเรียบร้อยทำได้กับทุกคนนะคะไม่ต้องย้ำว่า คนมีเงินหรือคนจนร่ำรวยมาจากไหน หรือคนจนเก็บขวดขายเราก็ไม่ควรแสดงกริยาที่เหยียดหยามเขานะคะต่อไปมาดูข้อที่5รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นไม่เอาแต่ใจ ข้อนี้จะสามารถใช้ได้กับ ทุกๆคนเลย หมายถึงว่าการสร้างสัมพันธภาพกับทุกคนเลย ไม่ใช่โดยเฉพาะแต่ครอบครัวนะคะ การเอาแต่ใจ ต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นที่อยู่ภายในครอบครัวของเราด้วย นะ คุณพ่อว่าเลขหนึ่งเนี่ยถูกต้อง คุณแม่ก็ว่าเลขหนึ่งถูกต้อง แต่เราไม่ชอบเลขหนึ่ง เราชอบเลขสามอะ อะไรลักษณะนี้ และเราต้องเอาเลขสามให้ได้ ถามว่าคุณพ่อคุณแม่จะตามใจเราไหม ท่านตามใจเราเพราะอะไรคะ เพราะท่านรักเรา แต่ในอีกในหนึ่งก็คือ ท่านจะไม่ตามใจเราหรอก จะเห็นว่าเราเนี่ย เอาแต่ใจตนเอง เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวนะคะ ปรับตัว อย่าให้คนอื่นมาดูถูกได้นะคะ ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย ถ้ามัน ไม่ใช่จริงๆ เราถึงจะค่อยยกมือแสดงความคิดเห็นอะไรลักษณะนี้นะคะ ต่อไปข้อที่6มีน้ำใจรู้จักแบ่งปันและเสียสละให้ผู้อื่น ก็เหมือน พี่กับน้องที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ วัยใกล้เคียงกัน ห่างกันปี2ปีลักษณะนี้นะคะ มีอะไรบ้างที่เราควรแบ่งปันกัน อย่างเช่น ยังเป็นเด็กทารกอยู่ พี่โตแล้ว พี่ใส่ไม่ได้แล้วชุดตัวนี้ แต่ไม่เอาอ่ะ หนูไม่ให้น้องใส่ หนูไม่ชอบ ไม่เอา ไม่อยากให้น้องใส่ ซื้อใหม่ให้น้องสิ และดูสิว่าครอบครัวเราเนี่ยมีฐานะ อยู่ประมาณไหนนะคะ การช่วยกันประหยัดในครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ดี ใช้แล้วใช้ซ้ำได้นะคะ เราต้องรู้จักเสียสละหรือรู้จักแบ่งปัน น้องจะทำการบ้าน ไม่มีดินสอ ไปยืมพี่ แล้วพี่ทำไงคะ เราต้องช่วย เราต้องแบ่งปันกันเห็นไหมคะ บางวันน้องไม่ได้เหลาสีมา พี่ไม่มียางลบ อะไรอย่างเงี้ย ยืมกันได้ ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้คุณพ่อคุณแม่หนักใจนะคะ ต้องรู้จักแบ่งปันหรือเสียสละให้กับผู้อื่นนะคะ ต่อไปข้อที่7ช่วยครอบครัวแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัว ในวัยเราช่วยได้ไหมคะ ถึงเป็นเด็กก็ช่วยได้ ช่วยอะไรล่ะคะ คุณครูหนูยังเป็นเด็กอยู่ หนูจะไปช่วยแก้ไขปัญหาของครอบครัวได้อย่างไร ได้ค่ะ โดยการ ต้องดูก่อนว่าครอบครัวเรามีปัญหาด้านใด สมมติ มีปัญหาด้านการเงินยิ่งช่วงนี้เป็น ยุควิกฤตนะคะเงินเก็บของคุณพ่อคุณแม่ก็เอามาใช้จ่ายเวลากักตัวอยู่บ้านซื้ออาหารที่พวกเราอยากกิน KFC พิซซ่าสั่งมา โดยไม่ได้คำนึงถึงว่า เงินที่อยู่ในบัญชีหรือเงินเก็บที่เรามีเนี่ยจะพอใช้ไปกี่เดือนเราช่วยแก้ปัญหานี้ได้โดย ถูกค่ะไม่ร้องขอหรือ ไม่ ต้องการ ต้องใช้คำนี้ ไม่เอานะคะ คือช่วยกันประหยัดนั่นเอง ไม่ต้องร้องขอว่าวันนี้อยากกิน KFC สั่งมาให้หน่อย โดยที่ไม่รู้ว่าการเงินของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะอยู่ เงินเก็บของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย จะต้องเอาไว้ใช้อีกกี่เดือนในภายภาคหน้าในอนาคตไหนจะค่ารถผ่อนรถ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต เยอะแยะมากมายนะคะเด็กๆไม่รู้หรอกว่าผู้ปกครองเราเนี่ยหรือคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย มีปัญหามากมายแค่ไหนนะคะบางคน วิกฤตแบบนี้ตกงานไม่มีงานทำและเงินเก็บที่มีอยู่ก็อาจจะไม่เพียงพอเลี้ยงเราไหนจะต้องเก็บเงินให้พวกเราขึ้นม.1 อีกเพราะฉะนั้น ช่วยแก้ปัญหาครอบครัวโดยการ ประหยัดเงินใช้แบบ พอเพียงหรือไม่ก็รู้จักคิดรู้จักใช้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่8รู้จักการให้อภัยไม่ทะเลาะเบาะแว้ง อย่างบ้านที่มีพี่น้องหรือบ้านที่ไม่มีพี่น้องก็ไม่ควรสร้างปัญหาให้คุณพ่อคุณแม่ ปวดหัวกุ้มใจนะคะ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับพี่กับน้อง นะคะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักให้อภัยโอเคต่อไปข้อที่9แสดงความรักต่อกันเป็นประจำสม่ำเสมอ ไม่เอาอะคุณครูหนูอายหนูโตแล้วหนูจะไม่กล้าไป จุ๊บแม่หรือไปกอดพ่อไม่เอาหนูไม่กล้า แสดงความรักต่อกันจำเป็นไหมคะว่าต้องไปกอดหรือไปจุ๊บ ไม่น่าจำเป็นเลย นะคะแสดงความรักต่อคุณพ่อคุณแม่ทำยังไงคะ การทำตัวดีนี่เอง รักแสดงความรักได้ง่ายๆเลย นะคะ การทำตัวดีตั้งใจเรียน ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ผิดหวังหรือปวดหัวนะคะใน การเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะว่าเด็กๆส่งงานไม่ครบ ส่งงาน ผิดอะไรอย่างนี้ในบางวิชาที่เด็กๆยังไม่ได้เรียนหรือยังไม่ได้ตามนะคะ ยิ่งโค้งสุดท้ายแบบนี้นะคะ เด็กๆยิ่งต้องสนใจตัวเองให้มากๆ อย่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยผิดหวังเป็นอันขาด แสดงความรักได้ง่ายๆ ทำไงดี โอ้เห็นคุณแม่มาทำงานเหนื่อยใช่ไหม เย็นกลับมาก็เสิร์ฟน้ำให้ท่านหน่อย รินยกน้ำมาให้ท่านสักแก้วนึง สักขันหนึ่งบางบ้านเป็นขัน บ้านคุณน้ำยังเป็นขันอยู่เลย ท่านก็ชื่นใจแล้ว หายเหนื่อยแล้วนะคะ แค่บอกว่านะแค่นี้เองนะคะ หรือบางคนคุณพ่อกลับมาเหนื่อยๆ เข้าบ้านมาทะเลาะกับน้องของวางกระเกะละกะ เป็นไงคะ เหนื่อยใจ ทั้งเหนื่อยจากงานภายนอกแล้วมาเจอในบ้านอีก เพราะฉะนั้นควรแสดงความรักต่อกันนะคะ ให้สม่ำเสมอเลยนะ เป็นประจำทุกวัน เพราะเราอยู่กันแค่นี้ภายในครอบครัวของเราไม่มีใครอื่นอีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะ ข้อที่10 ลูกต้องเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และผู้ใหญ่ในบ้าน ข้อนี้เขารวมไปถึง ลักษณะของครอบครัวที่เป็นครอบครัวขยายหรือเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะมีผู้ใหญ่ในบ้านเยอะมาก เราควรเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน บางคนไม่ต้องมาสั่งสอนเลย เธอไม่ใช่พ่อใช่แม่ฉัน เธอเป็นแค่ลุงฉันอะไรประมาณนี้ ไม่ได้ทั้งคำพูดคำจากริยามารยาทก็ไม่ได้แล้ว จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเหนื่อย แล้วก็ลำบากใจนะคะ แล้วก็อับอายที่สั่งสอนลูกมาไม่ดี เพราะฉะนั้นการอยู่ในครอบครัวใหญ่นะคะ ควรทำตัวให้เป็นเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ใครไปไหนกลับมาก็ซื้อขนมมาฝากเรา แล้วก็ชื่นชมเราต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่แค่นี้นะคะ เคารพและเชื่อฟังผู้ใหญ่ แต่บ้านหนูไม่ได้อยู่ครอบครัวใหญ่อะค่ะคุณครู ถามว่าเราอยู่กันภายในครอบครัวเป็นครอบครัวขนาดเล็ก หรือครอบครัวพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว เราก็สามารถเคารพและเชื่อฟังผู้ใหญ่ที่คุณแม่คุณพ่อหรือผู้ปกครองของเรานับถือได้นะคะ ท่านสั่งสอนอะไรก็เชื่อฟังนะคะ แล้วก็ทำตามโดยเต็มใจนะ ต่อไป การมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันของสมาชิกในครอบครัว จะทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น จริงไหม จริงนะคะ สมาชิกในครอบครัวรู้สึกมั่นคงและภาคภูมิใจในครอบครัวของตนเอง สามารถพัฒนาและปรับปรุงตนเองให้ดำรงชีวิต ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้หวังอะไรเลย แค่เด็กๆอยู่ร่วมกับผู้อื่นเนี่ย แล้วไม่มีปัญหาอยู่ร่วมกับใครก็ได้ แล้วมีความสุข คุณพ่อคุณแม่ก็ตายตาหลับแล้วนะคะ มีความสุขมากๆแล้วที่ลูกเราไม่เป็น ที่รังเกียจของสังคมนะคะ โอเค วันนี้แบบฝึกหัดออกจะซีเรียสนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามเพียงแค่ข้อเดียว ข้อเดียวเท่านั้น อ่านคำถามนะคะ ถ้าครอบครัวให้ความสุขโดย การให้เงิน แต่ไม่เคยให้ความอบอุ่นกับลูก หรือคนในครอบครัวเลย ครอบครัวนั้นจะเป็นอย่างไร เด็กๆตอบคำถามแค่ข้อเดียวนะคะ แต่คุณน้ำอยากได้คำตอบ 5 ข้อ อยากได้คำตอบ 5 คำตอบ เด็กๆเขียนโจทย์เสร็จแล้วตอบคำถามมา 5 คำตอบนะคะ แล้วตีเส้นใต้จบเขียนชื่อนามสกุลและโรงเรียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่กับวิชาสุขศึกษานะคะ คุณน้ำฝากไว้ด้วย ขอให้เด็กๆมีความสุขนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจาก โรคโควิด โรคร้ายโรคนี้นะคะ เมื่อไหร่จะหมดไปก็ไม่รู้เนาะ ดูแลตัวเอง นะคะ ให้ ปลอดภัย ดื่มน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ หรือ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ หรือน้ำสบู่ก็ได้ยิ่งดี ล้างให้ถูกวิธีให้สะอาด ปิดแมส คาดแมสด้วย โอเคนะคะ ไป ครั้งหน้าเจอกันใหม่กับวิชาสุขศึกษาค่ะ วันนี้คุณน้ำฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย